ผมทราบดีนะครับว่าหลายภาคส่วนในทีมประเทศไทยได้เริ่มลงมือทำอะไรที่สำคัญและมีประโยชน์ไปแล้วหลายอย่างแต่วันนี้ ผมต้องการเพิ่มความร่วมมือกับท่านทั้งหลายให้มากยิ่งขึ้น โดยเริ่มที่ภาคเอกชนก่อน สิ่งที่ผมจะทำในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านั้นประการแรกก็คือผมจะออกจดหมายเปิดผนึกถึงมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย ยี่สิบ ท่าน ขอให้ท่านเหล่านั้นได้บอกผมว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้อาวุโสของสังคม ท่านจะร่วมมือกันกับเราได้อย่างไรและท่านจะลงมือช่วยเหลือประเทศไทยของเราให้มากขึ้นได้อย่างไรบ้างต่อไป มหาเศรษฐีของประเทศไทยทั้งหลายล้วนมีอิทธิพลอย่างมากต่อเศรษฐกิจของประเทศ และถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกผมขอให้ท่านได้มีบทบาทสำคัญในการร่วมกันช่วยเหลือประเทศและร่วมเป็นทีมประเทศไทยด้วยกันกับเราด้วยนะครับผมเข้าใจและซาบซึ้งที่หลายท่านได้ลงมือทำไปแล้วหลายเรื่อง แต่ผมต้องการให้ทุกท่านทำเพิ่มเติมมากกว่าที่ท่านได้ทำไปแล้วผมรู้ว่าทุกท่านต่างก็เต็มใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ประเทศต้องการความช่วยเหลืออย่างมากที่สุด เพราะผมรู้ว่าความเดือดร้อนของคนไทยก็คือความเจ็บปวดของท่านด้วย ผมขอให้ทุกท่านได้แบ่งปันความสามารถและความฉลาดหลักแหลมรวมทั้งมุมมองอันมีวิสัยทัศน์ของพวกท่าน พร้อมกับใช้องค์กรที่มีศักยภาพสูงของท่าน มาช่วยกันจัดการกับวิกฤตที่เรากำลังเผชิญอยู่ในวันนี้ นอกเหนือจากกลุ่มมหาเศรษฐีของประเทศไทยผมยังอยากจะรับฟังและใช้ความรู้ความสามารถของภาคเอกชนทั้งหมดอีกด้วย ดังนั้นสิ่งที่ผมจะทำในช่วงสัปดาห์ข้างหน้า ประการที่สองก็คือผมจะไปพบกับสมาคมภาคธุรกิจไม่ว่าจะขนาดกลางหรือขนาดเล็กเพื่อรับฟังพวกท่านด้วยตัวของผมเองโดยตรงไม่ต้องผ่านหน่วยงานใด เพื่อให้ผมจะได้รับทราบถึงสถานการณ์ที่แท้จริง ผมต้องการเข้าถึงความรู้ ความสามารถขีดความสามารถของท่านและความเชี่ยวชาญอันหลากหลายของภาคเอกชนนอกจากนี้ผมต้องการรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะความต้องการและความท้าทาย ที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ ผมต้องการรับฟังว่าพวกท่านต้องการที่จะร่วมมีบทบาทในการแก้ปัญหาครั้งนี้อย่างไรรวมทั้งสิ่งที่ท่านได้ทำไปแล้วและสิ่งที่ท่านจะช่วยเราทำกันต่อไปนะครับ และที่สำคัญผมต้องการได้ยินความคิดเห็นของพวกท่านว่ามีจุดใดบ้างที่รัฐบาลควรจะทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แน่นอนนะครับว่าเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของรัฐบาลที่ต้องช่วยเหลือคนไทยทั้งประเทศแต่เราสามารถจะขยายแรงกำลังในการช่วยเหลือให้ใหญ่ขึ้น ได้ด้วยความร่วมมือกันกับภาคเอกชนที่มีทรัพยากรมาก มีวิธีการทำงานและมีวิธีการเข้าถึงผู้เดือดร้อนได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากรัฐบาลจะเข้าไปช่วยอำนวยความสะดวกให้เกิดประสิทธิ